มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ชาวบ้านอาศัยอยู่ร่วมกับสัตว์ป่าอย่างสงบสุข ในทุกวันชาวบ้านจะเดินเข้าป่าเพื่อไปเก็บกิ่งไม้มาทำฟืน เจ้าหมาป่ากับเจ้าหมีสังเกตเห็น พวกมันทั้งสองจึงได้คิดว่าถ้าเกิดมันเก็บกิ่งไม้ได้มากพอ มันก็จะสามารถเอามาแลกกับอาหารได้ ทั้งสองจึงเปิดร้านเพื่อรับจ้างเก็บกิ่งไม้ เจ้าหมาป่าจะทำงานก็ต่อเมื่อมีคนมาจ้างวาน ตัดภาพมาทางที่เจ้าหมี เจ้าหมีขอให้เจ้าลิงช่วยเก็บกิ่งไม้มาให้ตน แลกกับการแบ่งอาหารให้ เจ้าลิงได้ยินดังนั้นก็รู้สึกยินดีด้วยความชำนาญของเจ้าลิง จำนวนกิ่งไม้ที่เก็บได้จึงมีปริมาณมากกว่าที่คาด เจ้าหมีจึงขอความช่วยเหลือให้เจ้าช้างช่วยขนกองกิ่งไม้ไปที่ร้านของมันให้หน่อย เวลาผ่านไป เจ้าหมาป่าทำงานได้น้อยลง ในขณะที่เจ้าทานุกิมีคนมารอซื้อของมากมายจากร้าน เห็นดังนั้นเจ้าหมาป่าได้แต่ร้องไห้ตัดพ้อเสียใจ เจ้าหมีจึงสอนหมาป่าว่าบางอย่างที่เราไม่ถนัดก็ต้องแบ่งให้คนอื่นทำ นี่แหละที่เรียกว่าพลังของการทำงานเป็นทีม ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในทุกๆช่องทาง แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย